อ่าตอนนี้
มันไปไวนะ <laughs> มันไปไวมากเลยนะ
ไม่เป็นไรทำความดีอ่ะไม่ต้องกลัว ตอนนี้ก็มีคณะญาติโยม
<laughs> ค่ะ
นำโดยคุณโยมกิฟหรือว่าคุณโยมทิพย์
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ได้หมดค่ะ ทั้งทิพย์ทั้งพิษทั้งค่ะได้หมด
อ่าทางกิฟ นะโยมกิฟก็ได้โยมทิพย์ก็ได้
ค่ะ แล้วก็โยม โยมเหล่งค่ะโยมเหล่ง
แล้วก็โยม
โยมเหล่งค่ะ
เลง
เหล่งค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นโยมที่ทำงานอยู่ที่อ่าร้าน
เหมณีฟาร์มาซี
อะไรเพ เหมณีฟาร์มาซีนะเป็นเภสัชนะเนาะก็ขายยาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขายยาได้นำคณะ เอ้ยเดี๋ยวตั้งอยู่ที่ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ อ่า
ตรงตลาดนครหลวงค่ะ
แถว ตลาดนครหลวงอะเนาะ
ค่ะ
อืมจ๋านครหลวง ก็ได้นำคณะมา พัฒนาทำความสะอาดอุโบสถนะวัดจมูล
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งประสานงานมาที่หลวงพี่สมหมายอะเนาะ
ค่ะ
หลวงพี่สมหมายวรธรรมโม
เปิดร้านทุกวันค่ะ
อะไรนะโยม
หรอ
เปิดร้านทุกวันค่ะ
อ๋อเปิดร้านทุกวันนะ
ค่ะ
เปิดร้านทุกวัน
ทำธุรกิจเปิดร้านกันแถวตลาดนครหลวงค่ะ
อ๋อจ้าจ้า
ร้านเสื้อผ้าร้านโทรศัพท์ร้านเลี่ยมพระ ก็มีอะไรรถรับจ้าง
ไม่ เมื่อกี้โยมเปิดร้านเภสัช
ค่ะ ร้านขายยา
เหม เหมณี
ค่ะ
แล้วก็ของโยม
ร้านโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ
ขายเสื้อผ้า
ร้านโทรศัพท์ซ่อมโทรศัพท์
ค่ะ
ซ่อมโทรศัพท์ด้วย
ค่ะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
อ๋อเหรอตรงไหนอะ
ตลาดนครหลวงค่ะ
อยู่ใกล้กันไหม
อยู่โซนตลาดนครหลวงด้านหน้าตึกไทยพาณิชย์ค่ะ
เหรอ
อยู่ด้านหน้า
เผื่อบางทีหลวงพี่มีปัญหาเรื่องโทรศัพท์ไปปรึกษาได้ใช่ไหม
ค่ะให้ให้เด็กๆไปได้ค่ะอยู่ร้านทุกวันค่ะ
อ๋อจ๋าเนี่ยคือคือ อ่าคุณโยม
โทรศัพท์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ได้หมดค่ะ
อ๋อจ๋า
โปรแกรม
คุณโยมชื่ออะไรนะ
โยมแดง
แดง
แดงร้านเคาน์เตอร์โมบายค่ะชื่อร้าน
ค่ะ
อ่า
ร้านเคาน์เตอร์โมบาย
เคาน์เตอร์โมบายโยมแดงเนาะโยมแดง โยมแดงโยมเหล่งโยมกิ๊บ
ค่ะ
ค่ะเสื้อผ้าค่ะ
แล้วก็
ที แอนด์ เอส Boutique นะคะแวะได้ค่ะ
<laughs> จ้าจ้าจ้า
อันนี้อยู่ปองทำรถรับจ้างค่ะ
แล้วก็ อ๋ออะไรนะ
ถ้าอยากถ้าอยากขนของย้ายของติดต่อคนนี้ได้ค่ะ
อ๋อ จอดที่สามแยก
ใช่ค่ะ
พระนกอะนะ
สามแยกไฟฉาย
อ๋อสามแยก
ไฟฉายเออใช่
เป็นสี่แยก
อ๋อเออใช่สี่แยกเลยอ๋อจ้าโยมจ้าอืม เนี่ยวันนี้ทั้งคณะมีกี่คนได้วันนี้
มีมาหกคนค่ะ
มาข้างนอกด้วยอ่ะ
อ๋อข้างนอกของโยมโยมเล็ก
โยมเล็กนะ
โยมเล็กไม่แน่ใจว่ากี่คน
อ๋อ สองคณะมาเจอกันวันนี้
ค่ะนัดกันมาเจอกัน
อ๋อจ้า นะก็มาช่วยกันพัฒนาวัดเจ้ามูลอ่า
ค่ะ
นี่เป็นอุโบสถนะวัดเจ้ามูล
ทำความสะอาด
นะ
เดี๋ยวจะปีใหม่แล้วค่ะ
จ้าจะปีใหม่แล้ว
แต่สิ่งดี
อ่านั้นขอถามความรู้สึกนิดนึงสอบถามนิดนึงรู้สึกยังไงมาทำงาน อ่าพัฒนาวัดเจ้ามูลในครั้งนี้
รู้สึกตื่นเต้นดีใจค่ะที่ได้ที่ได้เอ่อยังไงอ่ะก็ทำความสะอาด
อืมจ้า อืม
ทำให้จิตใจเราดีขึ้น
จิตสาธารณะนะ
ใช่ค่ะ
อืม ก็ทำความดีเพื่อตัวเอง
เพื่อตัวเองเพื่อคนอื่น
แล้วก็เพื่อพ่อหลวงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่ได้สวรรคตไปอืม
ใช่
ความรู้สึกวันนี้โอ้ ความดีทั้งนั้นเลยวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไป ถ่ายทำตรงอื่นด้วย อ่ามาโยมตรงนี้
ตรงนี้
อ่า
ทำแล้วสะอาดเลยค่ะเห็นสีแดง
จ้าจ้าจ้า
หนูคุย หนูคุยก็
หมดแรงถูพื้น ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะ
ใช้แรงเยอะ ม็อบก็ไม่มี ต่อไปอ่ะรวมรวมตัวกันซื้อแบบของแบบนี้ถวายดีกว่าดีกว่าถวายสังฆทาน ไอ้น้ำยา ไม้แล้วก็แปรงแล้วก็ม็อบ
แล้วก็ต้องมาทำด้วย
ใช่ใช่มาถวายเป็นสังฆทานคือเราจะเราจัดถวายเป็นสังฆทาน อ่าถังแบบนั้นคือว่าไม่ได้ประโยชน์ ข้างในมันมีไร้สาระ
อ่านี่คือ สถานที่นะอุโบสถวัดเจ้ามูล นะที่คุณโยม อ่ากิฟ นะคุณโยม เล้ง แล้วก็ คุณโยมเจ้าของร้านขายคอมพิวเตอร์มาช่วยกันทำความสะอาด อุโบสถวัดเจ้ามูลในครั้งนี้ อ่า อ่ามาเจอกับอีกกลุ่มหนึ่งคณะหนึ่ง นำทีมโดย อ่าคุณโยมแตนใช่ไหม คุณโยมเล็กไปไหนแล้วอะคณะทีมหัวหน้าทีม เจอกัน วันนี้ออก YouTube หน่อยทำความดีเพื่อพ่อเพื่อตัวเองอ๋อเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติ อ่าคุณโยมแตนสวยๆหน่อย <laughs> นี่
พี่ยุลอยหน้าหนูไล่น้ำคาม
อย่างนี้ก็ต้องพี่ยุต้องไล่ไปนู้นอีกเด็ก ต้องไล่
อ่านี่ลูกๆหลานๆมาช่วยกัน
นี่ก็เก่งนะถูเก่ง
นะทำความสะอาด
เนี่ยตัวแค่นี้ถูเก่งอะหลวงพี่
ลูก ฮัลโหล
บัว
จะเอ๋นี
ยิ้มดิ่ ยิ้มให้หลวงพี่ดิยิ้มดิ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มแล้วอ่า
ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มหน่อยแล้ว
ยิ้มแล้ว
ครับอือ
อายอายกล้อง
อ่าอ่า
ขอน้ำตรงนี้ด้วยนะ
อ่ะหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมไปไหน หัวหน้าทีมไปไหนอะ
มาจะขัดตรงนี้ เนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ล้างน้ำเลย
อ๋อ
หลวงพี่จะไปลงไหมนั่นเหรอ
YouTube YouTube
จริงเปล่า
จริง
จำได้แต่อันยาว
อ่าเมื่อกี้สอบถามโยมโยมนู้นไปแล้วคนหนึ่งรู้สึกยังไงคณะ โยม โยมอะไรนะ
โยมพิษ
โยมพีทโยมเล้งแล้วก็โยมอีกคนหนึ่งเจ้าของ ส้มวิดีโอชื่ออะไรนะ
หนูไม่รู้
อืม ถามไปแล้วนั้นสอบถามโยมอีกคนหนึ่งในฐานะเป็นเป็นหัวหน้า นะรู้สึกอย่างไรมาทำความดีในครั้งนี้เนี่ย อ่า
ทำความดีในครั้งนี้
ทำความดีในครั้งนี้
ตั้งใจมา
จ๋า
ทำความดีเพื่อพ่อ
เพื่อพ่อหลวงของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อตัวเองเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติ
ใช่เพราะว่า ใช่ค่ะแล้วก็เป็นวันเกิดของตัวเองที่ผ่านมาแล้ว
อืม
ก็เลยถือโอกาสมาทำตรงนี้ทุกๆคนรวมกันมาโดยไม่ได้นัดหมายเท่าไหร่
จ๋า นี่ประมาณนี้ก็หลายคนนะโยมนะ
สิบกว่าคนค่ะ
สองสองทีมเนี่ย
สองทีมค่ะ
สองกลุ่มเนี่ย
คือชุมอยู่ชุมหลังเสหมดเลยแล้วก็มีเพื่อนนอกชุมอยู่สามคนค่ะ
จ๋า อือฮึ
ค่ะ แล้วนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณยายแปดสิบสองปีพรุ่งนี้วันเกิดแล้วค่ะก็เลยพามาด้วย
วันเกิดของคุณยายนะ
ของโยมค่ะวันที่สิบหกพรุ่งนี้
อ๋อแปดสิบสองปี
ค่ะพรุ่งก็เลยพามาด้วย
โอ้ เจริญพรจ้าโยม ขออายุมั่นขวัญยืนอ๋อ
ค่ะ
รวมกันแล้วก็สิบกว่าคนอ่ะนะที่ทีมงานวันเนี้ยสองทีมเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อทั้งเด็กเล็กมากันหมดเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> จ้า
ตั้งใจทำค่ะ
จ้าโยมจ้าโยมสาธุจ้าโยมจ้าจ้าจ้า
ค่ะ ค่ะ
นี่คืออ่าการสัมภาษณ์นะของ อ่าคุณโยมเล็ก แล้วก็มาช่วยกันพัฒนาโบสถ์วัดจมูล
นั่นแหละค่ะเออรองประธานชุมชนค่ะเลขาชุมชนหลังเส
นำ จ๋า แล้วก็ประสานงานมาโดยพระอาจารย์สมหมายวรธรรมโมเนาะเลขาของวัดจมูลในครั้งนี้
ค่ะ ชุมชนหลังเส
เป็นเป็นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมาก
อ่ะ
เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมน่ายินดีมากนะสำหรับ ใครหลายๆคนที่มีจิตนะสาธารณะ นะทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนอย่างนี้